เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับ HYUNDAI STARIA สองจุดสอง SEL ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะคันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน โล ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะติดตั้งเบาะ วี ไอ พี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเบาะ วี ไอ พี ตัวนี้นะคะคู่นี้นะคะเป็นเบาะใหม่ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับ HYUNDAI STARIA สองจุดสอง SEL ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะคันนี้คันเก่านะคะที่เรามีอยู่ขายกันไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะภายในเป็นเจ็ดที่นั่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสภาพภายในภายนอกจะเป็นยังไงด้านหน้านะคะมาด้านหน้ากันก่อนเลยคันนี้ HYUNDAI STARIA ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะด้านหน้าไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะกล้องแน่นอนมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา กล้องสามร้อยหกสิบองศาเป็นกล้องรอบคันแบบนี้คันนี้จะได้สีดำทั้งคันแน่นอนฟิล์มกรองแสงติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูนะคะ ไฟฟ้าทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้สี่จุดแล้วก็ประตูนะคะฝาท้ายแน่นอนไฟฟ้าแน่นอน อ่าฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะภายในนะคะภายในเป็นเจ็ดที่นั่ง อ่ารถสวยสภาพดีนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอันนี้รับประกันได้เลยแล้วส่วนไฟท้ายนะคะของ SEL นะคะรุ่น SEL ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้คันนี้นะคะรถสวยประวัติดีนะคะเจ้าของคนเดียวนะคะกุญแจสำรองครบเลยนะคะทั้งสองดอกเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากแผงประตูกันก่อนเลยแผงประตูตรงนี้นะคะกระจกนะคะเป็นออโต้ อ่าเป็นออโต้ทุกบานเลยขึ้นลงออโต้หมดนะคะกระจกมองข้างนะคะปรับ พับไฟฟ้าแบบนี้ล้ำมากๆนะคะสำหรับ HYUNDAI STARIA นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยหนังรถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน โล คันนี้นะคะมี warranty จากศูนย์นะคะห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลจากวันที่ออกรถนะคะคันนี้ออกมาเดือนสามปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็ warranty ยังเหลืออยู่นะคะ อ่าส่วนคู่มือการใช้งานนะคะ book service เอกสารอยู่ครบนะคะรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตลอดนะคะตรงนี้ มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะคอนโซลนะคะคอนโซลไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะรถได้สภาพใหม่ได้สภาพเดิมนะคะได้เดิม ทุกชิ้นเลยนะคะ จอนะคะเป็นจอเดิมนะคะที่ติดมาจากศูนย์ อ่าคันนี้มี paddle shift นะคะเกียร์เป็นเกียร์แบบนี้นะคะตรงนี้เป็น wireless charge มี ยู เอส บี ด้านล่างนะคะมี power outlet แบบนี้ อ่าส่วนเบาะนะคะจะเป็นไฟฟ้าฝั่งคนขับ
Okay.
อ่าฝั่งนี้เป็นธรรมดานะคะค่ะมาดูสภาพเบาะกันบ้างนะคะสภาพเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมนะคะเบาะหนังสีครีมไม่มีรอยแตกลายงานะคะไม่มีรอยขาดนะคะเบาะสวยสภาพดีส่วนด้านบนด้านบนต้องบอกเลยคันนี้ได้รถใหม่ได้สภาพมากๆนะคะเพราะว่านี่ด้านบนเนี่ยประตงปติยังไม่มีแกะออกนะคะเจ้าของเดิมดูแลดูแลดีมากนะคะมีไฟมีกระจกแบบนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เอส อี แอล จะไม่มีหลังคาซันรูฟนะคะจะไม่เหมือนตัวพรีเมียมอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะฟิล์มกรองแสงนะคะติดมาให้แล้วรอบคันนะคะมีรับประกันคุณภาพฟิล์มด้วยเนี่ยแปดปีอ่าเดี๋ยวเรามารีวิวสภาพตัวรถด้านหลังกันต่อประตูค่ะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะติดตั้งเบาะ วี ไอ พี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเบาะ วี ไอ พี ตัวนี้นะคะคู่นี้นะคะเป็นเบาะใหม่เบาะ วี ไอ พี เป็นเป็นเบาะใหม่นะคะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะทางเรานะคะติดตั้งให้ฟรีเลยอ่าเดินหน้าถอยหลังเป็นไฟฟ้านะคะแบบนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์หัวหมอนเป็นมิกกี้เมาส์ส่วนด้านหลังด้านหลังจะเป็นเบาะเดิมนะคะเบาะเดิมที่ติดมากับตัวรถแล้วก็คันนี้ติดตั้งจอมาให้เป็นที่เรียบร้อยอ่ะติดตั้งจอกลางมาเพิ่มเติมนะคะตัวนี้อ่ามีแอร์ปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลย
Okay.
อ่าช่องแอร์นะคะช่องแอร์มีทั้งคันนะคะหน้าหลังไม่มีร้อนแน่นอนคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเข้ามาใหม่เลยนะคะห้องเครื่องนะคะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการทำความสะอาดเพิ่มเติมนะคะฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมคันนี้จะได้เป็นเครื่องดีเซลได้เป็นเครื่องดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าอ่าเดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างดีกว่า HYUNDAI STARIA สองจุดสอง เอส อี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะคันนี้นะคะเราเอามาจัดโปรโมชั่นในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน โลนะคะติดตั้งเบาะ วี พี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจหา HYUNDAI STARIA รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะอย่าลืมติดต่อกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะราคานี้ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะลูกค้าท่านใดจัดไฟแนนซ์เช่นเดิมนะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ